เออยายไม่ใช่มิจฉาชีพนะจ๊ะแต่หนูเอาค่าทำแผลมาก่อนเรื่องจะได้จบ
ค่าทำแผลเหรอนี่นี่
โอ๊ยยายอย่าทำยายนะโอ๊ย
นี่ ยายตกลงเรื่องค่าเทอมฉันเนี่ยยายจะเอายังไง
มะนาวช่วงนี้ยายเองก็ขายผักไม่ค่อยดีซะด้วยสิ
มุกนี้อีกแล้วเหรอยาย
มะนาวเองไม่เห็นใจยายบ้างเหรอยายเองเนี่ยก็ไม่รู้จะช่วยเองยังไงแล้วเนี่ย
ไม่รู้แหละฉันก็จนปัญญาแล้วเหมือนกันอะ ยายฉันคิดอะไรออกละ
อะไรเหรอ
ยายเห็นผู้หญิงผมสีม่วงนั่นไหมแม่นั่นน่ะเป็นดารายายแค่แกล้งไปเดินชนมันนะแล้วก็เรียกค่าไถ่มัน
แล้วเขาจะยอมจ่ายเหรอคนสมัยนี้เนี่ยเขาไม่โง่กันแล้วนะมะนาว
เหินหน้ายายทำตามที่ฉันบอกนะฉันจะคอยแอบถ่ายคลิปอยู่ตรงนี้ถ้ามันไม่ยอมจ่ายเงินแล้วก็จะขู่ประจานมันเลยแหละ
เองแน่ใจนะมะนาวแต่นี่มันไม่ถูกต้องนะ
ถ้ายายไม่ทำเนี่ยฉันจะเอาเงินที่ไหนจ่ายค่าเทอมล่ะยายคิดดีๆนะ
โอเคโอเค
โอ๊ย อีแก ทำไมเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเนี่ยฮะ
โอ้ยโอ้ยยายขอค่าทำแผลหน่อยจ้าโอ้ย
อย่าบอกนะว่าแกคือมิจฉาชีพอะ
เออยายไม่ใช่มิจฉาชีพนะจ๊ะแต่หนูเอาค่าทำแผลมาก่อนเรื่องจะได้จบ
ค่าทำแผลเหรอนี่นี่
โอ้ยยายอย่าทำยายนะโอ้ย
นี่ เน่โกโก้แกทำอะไรไว้เนี่ยอย่าคิดว่าฉันไม่เห็นนะอะไรแกตบคนแก่ไม่ใช่เหรอ ฉันเนี่ยถ่ายคลิปแกเอาไว้แล้วนะถ้าฉันลง TikTok ไปเนี่ยรับรองว่าแฟนคลับแกผิดหวังในตัวแกแน่เอามาเน่ ลบเดี๋ยวนี้ แกอย่าคิดสิ ว่าฉันจะไม่มีสำรองอะ สำรองเหรอ เอามาลบแกอย่าคิดนะ ว่าจะลบยังไงก็จะหมดอะมันไม่มีทางหมดหรอกไม่หมดเหรอ อีโง่เอามาเน่ ยายกดโพสต์เลยจ้ะ แกตอบคำถามนักข่าวให้ดีแล้วกัน แกคิดว่าแกฉลาดอยู่คนเดียวเหรอ
วันนี้ถ่ายละครเหนื่อยจังเล่นฉากตบกับยายคุณยายแสดงดีมากเนียนมากค่ะ
สวัสดีค่ะคุณตำรวจ ดิฉันพบโจรขโมยมือถือแล้วค่ะ อยู่ตึกบีค่ะ โรงเรียนครูออนผมสีม่วง ตอนนี้เลยค่ะ